สวัสดีทุกท่านนะครับ โอ้ย สวัสดีครับทุกท่าน <coughs> หน้าตาจะอิดโรยหน่อยนะ เพราะว่า ไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ <chuckles> ไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็เมื่อคืนนี้นะครับ สวัสดีพี่ชัยวัฒน์ครับ ผมไม่ได้นอนตั้งแต่นะครับ ลงไลฟ์เลยเพราะว่า คือผมเนี่ยด้วยความที่ว่าเราเป็นลูกศิษย์ท่านมานานเนาะ แล้วเราก็จะรู้ข่าวเรื่องวงในนะครับ ความเคลื่อนไหวว่าอาการหลวงปู่เป็นยังไงเนี่ย ซึ่งผมเนี่ยรู้ตั้งแต่หลังลงไลฟ์เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ รุ่นพี่ผมคนนี้จะโทรมาบอกผมตั้งแต่ผมไลฟ์แล้ว แต่ว่าเห็นผมไลฟ์อยู่ก็เลยไม่อยากกวนนะครับ ลงไลฟ์ปุ๊บรุ่นพี่ก็โทรมาว่า เฮ้ยเบนซ์อาการหลวงปู่นี่ไม่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลวงปู่แพ้วปวโรนะครับ มรณะเมื่อคืนนี้นะครับ ตอนเที่ยงคืนหนึ่งนาทีนะครับ แต่จริงๆท่านเนี่ยไม่ไหวแล้ว ท่านไม่ไหวตั้งแต่ช่วงห้าโมงเย็นแล้วที่ผ่านมาเมื่อเมื่อวันนี้นะนะครับ แต่ว่าเหมือนหลวงปู่เนี่ยนะครับ ท่านเนี่ยนะครับ หลวงปู่ท่านเหมือนแบบอยากจะมาละสังขารที่วัดนะครับ ทางโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยนะครับ ก็เลยนำทีมรถ <coughs> รถตู้ ambulance เนี่ยนะครับ มาส่งหลวงปู่นะครับ แล้วก็มาปลดสายทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับ มาปลดสายไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วยหายใจหรือสายอะไรต่างๆนะครับ ที่วัดนะครับ หลวงปู่ก็ได้ไปอย่างสงบนะครับนะ หลวงปู่ก็ได้พักผ่อนแล้วนะครับ เมื่อเที่ยงคืนหนึ่งนาทีที่ผ่านมานะครับ สำหรับหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับ ก็ร้อยร้อยอายุร้อยสามสามปีครับนะ อายุร้อยสามปีนะครับพี่พี่ ได้เลยครับพี่ชัยวัฒน์นะครับ ผมก็น่าจะไปกราบท่านเอ่อวันที่เขาจัดพิธีนะ เพราะตอนเนี้ยทางวัดเนี่ยกรรมการวัดเนี่ยเขาก็ยังคุยตกลงกันอยู่ว่า จะเอายังไงนะครับ จะเอายังไงดีนะครับ ทางนี้ทางนั้นเนี่ยเราก็ วันนี้ผมยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปวัดครับพี่ นะครับ อันนี้ผมมาทำธุระข้างนอกนะครับ เอา ผมมาเช่าพระนะครับ ออกจากบ้านมาตั้งแต่ตีสามนะครับ นอนไม่หลับนะครับ เขาก็จะคุยกันว่าเอายังไงกันดีจะมีพิธีแบบว่าให้ นะครับศิษยานุศิษย์เนี่ย มาแบบว่ากราบไหมหรือว่ามีแบบว่าเข้ามานะครับ ถ้าเกิดภาษาบ้านๆเราก็คือ รดน้ำไหมอะไรเงี้ยพี่นะครับนะ ก็กำลังตกลงกันอยู่ครับ ผมน้ำตาแตกเลยนะ เพราะว่า ผมเนี่ยศรัทธาหลวงปู่แพ้วแบบ สุดหัวใจครับนะ เหมือนเปรียบเปรียบดังเหมือน พ่อคนหนึ่ง นะครับ เปรียบดังเหมือนพ่อคนหนึ่งเพราะว่า เรามี กินมีข้าวกินมีอะไรเราแบบว่า มีค่าใช้จ่ายรักษาแม่ได้ก็มาจาก ท่านนะครับ ผมก็เลย นะครับ รู้สึกศรัทธาท่านมากนะครับหลวงปู่แพ้วปวโรเนี่ย นะครับพี่ๆ ก็นะครับใครที่มีวัตถุมงคลท่านอยู่ก็นะครับนะ ก็ต้องเก็บไว้ให้ดีนะครับพี่ๆเพราะว่า เป็นรุ่นที่ทันท่านนะเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยก็จะไม่ทันท่านแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็จะไม่มีท่านเสกแล้วนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกพี่ๆเลยว่า โหย หลวงปู่ท่านเก่งมากนะ ใครที่ไม่เคยแบบว่าได้ไปสัมผัสเนี่ย ที่ผมบอกบอกมาตลอดว่าหลวงปู่เนี่ยท่านยังอยู่นะไปกราบไหว้ได้ที่วัดนะ นะครับ ไม่รู้ว่าเคยมีใครไปกราบไหว้หรือยังนะครับ นะตั้งแต่ ตั้งแต่เอ่อ เมื่อวานเป็นต้นไปเนี่ยถือว่า ยังมีโอกาสได้กราบแต่ว่าหลังจากนี้ไม่มีนะพี่นะ หลังจากนี้ไม่มีนะพี่ นะครับ เวลานี้หลายๆท่านก็น่าจะทำงานอยู่เนาะผมก็ทำงานอยู่เหมือนกัน นะครับ ตอนนี้ผมอยู่เส้นบรมเนี่ยพี่ เส้นบรม นะครับ <laughs> เส้นบรมราชชนนีนะครับ นี่ นะครับเส้นบรม ครับผมกำลังจะเดินทาง เอ่อไปหาลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ เอ่อเส้น เพชรเกษมนะครับ วันๆลุยมากครับพี่ๆนี่ หลายๆท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยนอนแล้วตื่นนอนมาทำงานลุยงานแล้วนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกว่าไม่ได้นอนเลยครับพี่แล้วผมก็ออกจากบ้านมาตั้งแต่ตีสามแล้วลุยมายังไม่ได้พักเลย นะครับ เหนื่อยมากนะครับพี่เหนื่อยเหนื่อย จริงๆอ่ะผมอยาก จะแบบว่าวันนี้ผมจริงๆผมไม่อยากทำอะไรเลยนะผมอยากจะไปวัดเลยนะ ผมอยากจะไปวัดลังหมันไปหาหลวงปู่เลยนะนะครับ ไปส่งหลวงปู่นะครับเป็นครั้งสุดท้ายนะ นะครับ แต่เนื่องจากว่าภารกิจเรายังต้องทำอยู่ครับก็เลยต้องสู้ครับ นะครับแล้วก็รอวัน นะครับส่งหลวงปู่วันสุดท้ายเราค่อยไปนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าคนที่ติดตามผมมาเนี่ย มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันนะครับ มีวัตถุมงคลหลวงปู่แพ้วติดตัวกันหมดอยู่แล้ว นะครับมีวัตถุมงคลหลวงปู่แพ้วติดตัวกันหมด นะครับ น้อยคนอาจจะแบบว่าบางทีที่มาติดตามพวกผม อ่าในช่วงที่ ผมมาทางเขาเรียกว่าอะไรนะ มาทางเล่นแบบ พระเก่าแล้วนะครับวัตถุมงคลหลวงปู่แพ้วบางท่านก็อาจจะยังไม่มีนะครับ แต่หลังจากนี้จะหาได้ยากครับนะอย่างเช่นวันนี้ผมเดินสนามพระนะ นะครับพระเครื่องวัตถุมงคลหลวงปู่แพ้วปวโรเนี่ย เอายุคต้นกระเถิบก่อนเลยดีกว่า นะครับยุคต้นเนี่ยกระเถิบก่อนเลยพี่นะครับ อย่าง เหรียญสามแปดสวยๆเนี่ยนะครับเราก็ยังว่ากันมีทั้ง สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น นะครับพี่ๆ แต่วันนี้นะครับสวยๆนะครับพี่ๆเปิดกัน ห้าหมื่น นะครับพี่ๆ ก็ นะ ด้วยความที่ศรัทธาครับพี่คนเขาเก็บมาตั้งแต่หลวงปู่ไม่มีกระแสหลวงปู่ไม่มีอะไร ด้วยความศรัทธาครับ เขาก็จะเปิดในราคาที่แบบว่า พอใจก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร เขาก็เก็บไว้นะครับเพราะว่าเขาเก็บมาตั้งนานแล้ว นะครับพี่ๆทำให้ทีเนี้ยราคาวัตถุมงคลหลวงปู่แพ้วเนี่ย ในบางรุ่นเนี่ยตอนนี้ก็กระเถิบกันในสนามแล้ววันนี้คือคืนเลยครับ นะครับ คนขายกันเยอะแต่ตัวผมเนี่ยตัวผมเนี่ย ถือว่าไว้หลวงปู่ครับก็เลย นะครับ ไม่ได้ขายอะไรกับเขา นะครับเราก็ยืนดูคนนู้นขายคนนี้ขายเราก็ไปเดินซื้อพระของเราอยู่แล้ว นะครับ พี่ๆน่าจะรู้ข่าวกันอยู่แล้วมั้งเพราะว่า ในหลายๆที่นะครับ เขาก็โพสต์กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซียนดังๆเซียนใหญ่ๆก็นะครับ โพสต์กันเต็มไปหมดนะครับ สวัสดีทุกท่านนะ ช่วงเช้าคนก็จะทำงานกันเนาะพี่เนาะ นะครับ สู้งานกันต่อพี่ๆนะครับ เดือนเนี้ยนะครับ เดือนเนี้ยผมเสียเกจิที่เขาเรียกว่าไงนะ เสียเกจิที่มีเขาเรียกว่าอะไร ผมก็ใช้คำไม่ถูกอะนะพี่นะ เขาเรียกว่าอะไร อ่า ทำให้ผมมีกินน่ะนะครับ ทำให้ผมมีกินมีใช้ ก็เมื่อวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมานะครับ ก็เสียหลวงปู่บุญมาโชติธัมโม สำนักสงฆ์เขาแก้วทองไปนะครับ มาวันที่ สิบเจ็ด นะครับ เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับ สิบเจ็ด ก็คือเนี่ยเลยเที่ยงคืนมาเนี่ยคือ สิบเจ็ด พี่ๆเลยเที่ยงคืนมาเพราะว่าท่านมรณะนะครับ อ่า เที่ยงคืนหนึ่งนาทีนะครับพี่ๆผมก็ขึ้นมาไลฟ์แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านทราบนะครับ หลวงปู่แพ้วปวโรนะครับ ละสังขารแล้วนะครับ หลวงปู่ได้พักแล้วพี่นะครับ จริงๆผมเห็นหลวงปู่เนี่ย ผมสงสารท่านมากเลยนะ เพราะว่า พี่ลองจินตนาการคนอายุ คนอายุร้อย ร้อยกว่าปีอะพี่นะครับ คนอายุร้อยกว่าปีแล้วแบบ ยังแบบพัฒนาวัด ยังพัฒนาชุมชน พัฒนาให้แบบศิษยานุศิษย์มีกินมีใช้กันอยู่อะพี่นะครับ เรามองเราก็แบบ โอ้โห เราแค่อายุ ยี่สิบ กว่าผมเนี่ย บางทีเดินนิดๆหน่อยๆผมยังเหนื่อยเลยนะครับ ผมยังรู้สึกว่าร่างกายผมไม่ไหวเลยบางทีอะนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้นะครับ พี่ๆก็เดี๋ยวเจอในช่องแบงค์บารมีเหมือนเดิมเนาะนะครับ พี่ผมตื่นเช้ามา ผมตื่นเช้ามานี่ คนส่งข่าวเกี่ยวกับหลวงปู่แพ้วมาให้ผมเยอะมากนะครับ แล้วก็นะครับ เรื่องวัตถุมงคลเนี่ยเดี๋ยวผมก็ว่ากันอีกทีแล้วกันเนาะพี่เนาะ ว่าจะเอาขึ้นมาหน้าไลฟ์หรือเปล่านะครับ อะไรยังไงเนาะ ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ที่สอบถามกันเข้ามานะ แต่คนสอบถามเยอะจริงๆนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยนะครับพี่ๆ เพราะผมบอกแล้วพี่ ถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ ในวัตถุมงคลหลวงปู่แพ้วเนี่ย คนจะนึกถึงผมก่อนเลย แม้กระทั่งในสนามคนถามผมเยอะมากนะครับ เพราะเรามีเก็บไว้เยอะนะครับ มีเก็บไว้เยอะนะครับ แต่ก็ไปเยอะแล้วเช่นกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมต้องไปดูว่าไอ้ที่ว่าเยอะมันเหลือจริงๆแล้วกี่องค์นะครับ เพราะว่าบางบางส่วนนี้ก็นะครับ มีเซียนเอาไปก่อนหน้านี้ค่อนข้างจะเยอะมากแล้วพี่นะครับ ผมเคยถือวัตถุมงคลหลวงปู่แพ้วเยอะสุดในชีวิตเลยนะนะครับ แปดร้อยหรือเก้าร้อยองค์เนี่ยนะพี่นะครับ เคยมีแบบเยอะสุดๆเลยนะในชีวิตนะ แปดถึงเก้าร้อยองค์นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ผมไม่รู้แล้วผมต้องไปดูก่อนนะครับ แต่ผมเดินทางไปหาลูกค้าที่เพชรเกษมแล้วก็ยังไงนะครับ เดี๋ยวประมาณสัก <coughs> วันนี้สักช่วงประมาณสี่โมงนะครับ สี่โมงสามโมงเดี๋ยวอะไรยังไงว่ากันอีกที เดี๋ยวเจอกันในช่องแบงค์บารมีนะครับ สวัสดีพี่โจครับพี่นะครับ หลวงปู่มรณะเมื่อคืนนี่พี่นะครับ พี่โจน่าจะรู้ข่าวแล้วมั้งนะครับ ได้เลยครับพี่ แต่ตอนนี้ชั่วโมงนี้วัตถุมงคลหลวงปู่แพ้วปกติก็ว่าหายากแล้วนะนะครับ วันนี้พวกเปิดราคากันแบบไม่มองหน้ากันเลยพี่ ก็ยังไงเราจะพยายามหาดูมาให้นะครับนะ แล้วผมไปหาลูกค้าเอ่อที่เพชรเกษม สี่สิบเจ็ด เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วผมก็จะวิ่งไปอ่าหารุ่นพี่ที่บางเลนต่อนะครับ แต่น่าจะยังไม่ได้เข้าไปที่วัดหาหลวงปู่นะนะครับ บางเลนเสร็จปุ๊บน่าจะต้องกลับมาที่พระรามสามก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีไลฟ์ต่อนะครับ ต้องมีไลฟ์ต่อสามแปดสวยๆ มันจะแรงเอานะพี่พี่โจชั่วโมงนี้จะแรงนะครับช่วงนี้นะครับ เพราะคนมีรุ่นแรกก็ห่วงกันนะ อย่างเราเราจินตนาการหลวงปู่เพิ่งมรณะ แล้วเราแบบสมมติว่าเรามีอยู่อะแล้วเราเหรียญเราสวยเลยอะคนมีตอนนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะขายกันเท่าไหร่ ไม่รู้แต่ถ้าเกิดนะ ลูกค้าสู้แล้วผมจะบู๊มาให้นะครับแล้วผมจะบู๊มาให้ สวยๆ เอาแบบว่าสวยให้ตึงตาตึงใจเลยแหละนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาย่อยๆมาแซมๆให้ด้วยแล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครที่อยากได้ทั้งหลักทั้งย่อยนะพี่ๆเนาะนะครับนี่ตอนนี้ผมก็อยู่กับลาปะพฤกษ์แล้วนะครับ มาคนเดียวพี่ๆ <laughs> มาคนเดียวนะครับ คุณแบงค์อาการไม่ค่อยสู้ ส่วนใหญ่ผมก็จะบู๊บู๊เดี่ยวด้วยแหละนะครับ ถ้าเกิดใครติดตามบ่อยๆ สวัสดีครับ พี่ธุรกิจครอบครัว สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ยังไงฝากติดตามช่องเบนซ์ไว้หน่อยพี่นะครับ อนาคตนี่ได้มีแบ่งปันวัตถุมงคลอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เวลามันยังไม่เข้าที่ยังไม่ลงตัวอะไรหลาย ๆ อย่างเลยพี่ มันก็เลยได้ไลฟ์บ่อย ๆ ก็คือช่องทางเดียวอะนะครับ พี่ๆหลายๆท่านกำลังทำงานกันอยู่นะครับพี่เฮงเฮงรวยๆนะวันนี้เอาแบบว่ายอดปังๆยอดแบบทะลุโลกไปเลยนะวันนี้นะนะครับพี่ๆ <laughs> ยอดปังๆนะวันนี้นะครับเทิดไทยเอกชัยใช่ปะวะงงกับเส้นทางเลยนะครับเดี๋ยวประมาณวันเนี้ยนะครับเดี๋ยวประมาณสัก สามสี่ โมงนะครับเดี๋ยวเจอกันในช่องแบงค์บารมีแล้วกันพี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพี่ๆเดี๋ยวจะต้องขออนุญาตลงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะลองโทรถามลูกค้าก่อนว่าอยู่ในช่วงไหนนะครับเดี๋ยวหากันไม่เจอ <laughs> นะครับเดี๋ยวหากันไม่เจอนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับในช่องแบงค์บารมีนะครับช่วงบ่ายๆเย็นๆนะพี่ๆเนาะนะครับขอพี่ๆทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับเฮงๆรวยๆนะครับพี่ๆนะครับธุรกิจราบรื่นนะครับวันนี้นะเอายอดแบบปังๆทะลุโลกกันเลยนะพี่ๆเดี๋ยวเจอกันนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับพี่ๆ